สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม ROV
นี่ วันนี้ครับเรามารีวิว skin สงกรานต์ของพี่แป้งzbingzนะครับ ที่ collab กันนะครับไม่ในวันสงกรานต์วันนี้อื้อหือ วิวทะเลด้วยว่ะ สวยเพื่อน ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีเกี่ยวไม่โดน ไอ้ ไม่เงยมาได้เลย ตายโอ้โหอะไรเนี่ย โชว์เกินโอ้ลมกูโชว์เกินกูไม่ได้โชว์เลย ขอโชว์บ้างขอโชว์บ้าง หืม ลมยาว skill ไม่มี โอ้โหเอ้ยวันนี้ยังไม่ได้โชว์เลยไปตรง ยอมแล้วนะ อะไรวะ เดี๋ยวสักเกมปะ มา
วันนี้เราอยู่กับเกม ROV
Teeri roam ก็ได้ปะเล่นเป็นสิบสิบเกมแล้วก็ไม่ทันสักที เอาเป็น Teeri มา roam แล้วกันเนาะ กระจายกระจาย damage ท่านี้มันกระจายคล้ายๆของ ไอ้วิลล่านะ กระจาย damage เป็นหน่อยวะ ถ้าอยู่ตัวเดียวก็ชิว ตายหัว
Teeri ก็คือ zbingz zbingz ก็คือ Teeri
เอาว่าทีนี้เท่ากับซีบิงซีบิงเท่ากับ Teeri ยิงยิงยิง ยิง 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 จอบอด้วยจอบอศัตรูจอบอ เพื่อน ยิงคนยิงคนยิงคน เจ้าอีกเหรอ แค่นี้อย่าหาวดิแค่นี้อย่าหาวดิ โอ้ยแค่นี้มันจะเอาจนได้แล้ววะต้องช่วยวะ เราติด debuff นะตอนนี้ ไม่เป็นไรได้ โอเค โอเคยิงยิงยิง ยิงโอ้ยโดนโดนโดนสิ ไม่เป็นไรไม่ตายริดเบา เพราะที่ผมชอบก็คือ skill ไอ้ ulti มันสามารถเปิด map ได้ครับ คล้ายๆกับยอนลาวิลแต่ว่า ยอนลาวิลคือต้องโดนเท่านั้น เดินเพื่อสร้าง damage ส่วนนี้คือ อันนั้นไว้ ไอ เปิด map ได้นะครับ ไม่เอา ตัว มันนาเขาจะมาวะ
That was a glitch in the system.
ปิชปิชปิช ไกลดีกว่า เน็ตไม่ดีแล้ว ก็เอาได้ดิงั้น เอาได้ดิ โห คนดิเอาคนดิงั้นเอาคนดิ โอ้ย แต่เชี่ยเน็ตเน่าจัง สวยเกมสวยนะครับ skill หนึ่งเหมือนยิงกงจากไป แต่ skill ตีธรรมดา skill หนึ่งเป็นการบมบมบม skill สองวิ่งไว กงจักรอันใหญ่นะครับสวยอยู่ ถือว่าเป็น skin แจกฟรีที่มีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์โคตรดัง สายมันหายไปสาย ยิงยิง ยิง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  ยิงยิงยิงสวย ได้แค่นี้วะ
Surprise, motherfucker.
อืมกูเปิดโอ้โห มันโดดแทนไปเลยผมโชว์พี่แป้งเคลียร์ แป้งโชว์เคลียร์คลิป ฟุ้ง เงา เงาเงานี่ เคลียร์เคลียร์ จะบอกกันหรือว่า จะบอกกันหรือว่า ใครเนี่ยใครเนี่ยเลี้ยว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 นั่นรอเลี้ยว ตัวเพื่อน ยิงดิยิงระยะไกลสู้ดิวะ เกมเกม มีเลือดมีเลือดดูด เอาจริงเอาบ้าน เราเป็นลมเป็นลมตีบ้านเว้ย โอ้ ยิงยิงยิงสู้มันน้องสู้มัน เรียบร้อย เย้ อืม ชนะแล้ววะ คือ พอดีตัวมันเก่งเกินนะครับเล่นกีตาร์กีตาร์ก็ชนะครับเพราะฉะนั้นก็แค่นี้แล้วก่อนเนาะอย่าอย่าเล่นยาวๆ แต่ว่า ตัวเทพเกินนะครับสำหรับ Teeri พี่แป้ง skin ซีเบงเท่ากับ Teeri Teeri เท่ากับซีเบงนะครับเอามาลงด้วยนะแต่อย่าทำนะครับ เอาไปเล่น carry โหดกว่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin แจกฟรี Teeri นะครับ collab กับพี่แป้งซีเบงนะครับเป็น skin ที่สวยนะครับแล้วก็มีเสียงน่ารักน่ารักของพี่แป้งซีเบงด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสบาย เพื่อเกิดทุกเกิดครับบ๊ายบายครับผม